เหมือนนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
พี่ปูน่ะ
เดี๋ยวนะ
ธนูอยู่ไหนอะไม่อยู่ให้ด่าเลยอะ
อยู่ไหน
หายไปเลยอะ บอกไหม โอ้โหโดดช่วยยิงกูดารา
ชุดกูมาจากถุงดำ
โอ้โห
แรมแรงแจมจากถุงดำ
งงมาก
เอางานก่อนกลุ่ม
เอางานก่อนกลุ่ม
มา
พี่จะถามเรื่องพวกแบบมาตรการการป้องกันนิดนึงเนาะ
อ๋อโอเคได้ครับ
โอเค
อ่ะ
เตรียมก่อนเนาะ
ครับผม
พอไหมฮะ อ่ะมีน on the floor ค่ะ
ครับผม
ยังไงคะได้จัดแล้วหลังจากเลื่อนมา
เลื่อนมา 2 ครั้งได้นะครับ ตั้งแต่ต้นปีเดือนมีนาแล้วก็เลื่อนมาอีกทีช่วงแบบกลางปีค่อนๆไปปลายปี แล้วก็สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้ก็โอเคแล้วหลายๆอย่างก็เริ่มกลับมาแบบ จัดได้แล้วก็มาตรการต่างๆ ก็เริ่มเสถียรแล้ว ก็เลยเลือกตัดสินใจเป็นวันนี้ครับผม
ส่วนตัวเราเองมีมาตรการยังไงบ้าง เพราะตอนนี้เหมือนแบบว่า
ฮะ
โควิดก็เริ่มที่จะแบบ
ครับผม
อีกรอบนึง
คือก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ปรึกษากับทางสถานที่จัดงานรวมถึงแฟนๆแล้วก็ทีมจัดงานอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้ก็ถือว่าก็ยังสามารถที่จะควบคุมได้อยู่ แล้วเราก็พยายามที่จะจัดระเบียบรวมถึงมาตรการต่างๆ อย่างแบบค่อนข้างรัดกุมเลยครับ อย่างเช่นทุกคนเข้ามาเนี่ยก็ต้องตรวจทุกอย่างก่อนตรวจโรคตรวจอุณหภูมิตรวจอุณหภูมินะผมตรวจอุณหภูมิไม่ได้ตรวจโรคแล้วตรวจอุณหภูมิครับผมแล้วก็ต้องล้างมือหรือว่าต้องมีแมสทุกคน แล้วผมเนี่ยอย่างเวทีของผมปกติก็เป็นเวทีธรรมดาใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันคือธีม on the floor เราก็รู้สึกว่าเราควรจะต้องลงไปที่พื้นกับแฟนๆแต่ว่าจากมาตรการที่ค่อนข้างแรงมาก
อยากเห็นภาพ
จากมาตรการที่ค่อนข้างจะ ต้องรัดกุมมากขึ้น เราก็เลยโอเค งั้นอยู่บนเวทีนะ แต่ว่าทำเวทียาวออกไป อีกครับผม เติมลงไปก็ทำให้ก็ได้ใกล้ชิดกันเท่าที่จะสามารถทำได้มากที่สุดครับผม
แต่คือไม่ได้แบบมีการไปใกล้ชิดจับเนื้อจับตัว
อาจจะไม่ได้ใกล้มากขนาดนั้นเหมือนครั้งที่แล้ว หรือว่าเหมือนหลาย ๆ งานที่ผ่านมาช่วงก่อนโควิดครับแต่ว่าก็จะพยายามทำให้ได้เต็มที่หรืออย่างตอนเราลงไปจากเวทีเนี่ยทุกคนก็ต้องใส่แมส ต้องมีการแจ้งก่อนให้ทุกคนใส่แมสหรือว่าเว้นที่นั่งเงี้ยก็จะเป็น 2 เว้น1ครับแล้วก็ที่นั่งหนึ่งเนี่ยผมก็จะเอาตุ๊กตาของผมที่แบบได้จากแฟนๆไปบ้างของตัวเองบ้างเงี้ยมาวางคั่นไว้แทนอะไรเงี้ย
ปลอดภัยแน่นอนเนาะ
ครับปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
อะความพิเศษของวันนี้ พอมันเลื่อนมามันก็ต้องแบบเพิ่มความพิเศษเข้ามาอีกเนาะ
ใช่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง sequence เรียกว่าได้ว่าเปลี่ยนจนแบบแทบจะเดือนสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าต้องเช็คทั้งมาตรการเอยอะไรเอยหรือว่า sequence เก่าๆที่เคยวางไว้ก็ต้องถูกขยับปรับเปลี่ยนออกมาครับผมก็แต่ว่าก็ยังจัดเต็มให้กับทุกคนเหมือนเดิมครับ ทั้งแบบว่า โชว์ต่างๆ แขกรับเชิญหรือว่าความพิเศษของเราที่แบบอาจจะแบบไม่ได้ทำที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยก็มาจัดเต็มที่นี่อยู่แล้วฮะ
อืม
มันยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมครั้งเนี้ยเพราะว่าจัดแบบมาหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นกว่าครั้งที่แล้วอีกนะ
อืม อืม
คือเอาจริงๆถ้าเป็นงานรวมๆอย่างเงี้ยก็อาจจะตื่นเต้นประมาณนึงแต่พอเป็นงานเดี่ยวคนเดียวที่ ไม่รู้มั่นใจจากไหนนะแฟนมีตคนอื่นเขาก็มีพิธีกรมีอะไรกันแต่เราก็แบบว่ารู้สึกว่าไม่อยากมีรู้สึกว่าอยาก
เฮ้ย เออ อ่า
solo stage ด้วยตัวเองแล้วก็อยากคุม
เออ
stage เองอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือปีแล้วมันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างอะไรต่างๆนานาเราก็รู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างกดดันมากขึ้นและปีนี้เนี่ยมันก็จะไลฟ์สดๆให้ทุกคนดูแล้วก็สามารถดูย้อนหลังเก็บเป็น
อืม
ภาพความประทับใจหรือไม่ก็ตราบาปชีวิตนะฮะ
เฮ้ย
ต้องมี
ประทับใจสิ
สักหนึ่งข้อในนี้นะฮะ
เออเออเออ
ครับผมก็หวังว่าจะเป็นภาพประทับใจนะครับเก็บไว้
เป็น worldwide เหมือนเดิมไหมครับ
เวอร์ไวเหมือนเดิมครับสามารถรับชมได้ทั่วโลกเหมือนเดิม
อืม
มีโชว์
เออ
อืม
ซิกแพคอะไรอย่างงี้ไหม
อย่าเพิ่งรีบกลับแล้วกันคุณพี่
อืม
เออ แสดงว่ามี
แสดงว่ามีแน่นอน
ไม่รู้เหมือนกัน
เออตื่นเต้นแล้ว
หลอกให้อยู่ในโชว์สุดท้าย
อามีนอย่างเมื่อวานล่ะเมื่อวานก็คือไป
ครับ
benefit กับแฟนคลับด้วยปิดหมูกระทะเลย
ใช่ ปิดร้านหมูกระทะครับเมื่อวานก็ปิดที่แถวอารีทานกับแฟนๆรวมๆแล้วก็200คนได้นะ
อืม
เป็นไงบรรยากาศ
สนุกดีมันอบอุ่นมันเป็นภาพเหมือนที่เราคิดไว้เลยนะ
อืม
เราพยายามหาร้านที่ดู homey ดูแบบสนุกเหมือนเรามากินกับเพื่อนที่ทำงานเพื่อนมหาลัยเพื่อนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้อารมณ์แบบนั้นแล้วเราก็แบบสามารถเดินไปพูดคุยเมาท์มอยจอยได้ทุกโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมถือว่าได้สานฝันตัวเอง
ก็เป็นความงานสานฝันตัวเองที่แบบแฟนๆก็ต้องมานั่งหน้าเมือกนะนั่งหน้าเตาเมือกกันใหญ่เลยนะเราก็สนุกของเราอยู่คนเดียว
<laughs> เออ เออ เออเพราะว่าทุกทุกอย่างเลื่อนได้เปลี่ยนได้แต่ว่าหมูกระทะห้ามเปลี่ยนเลย
ใช่ตอนแรกเนี่ยตอนที่จะมีช่วงกลางปีก็หรือว่าเราต้องลบ benefit หมูกระทะออก
เออเออ
แต่รู้สึกว่าไม่ได้นะเราพูดไปแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อยากทำฉะนั้นเลื่อนยอมเลื่อน
เออ อืม เอออืมอืมอ่ะ ทำล่าสุดเห็นบอกว่าไปบริจาคเหมือนเป็นหน้ากากอนามัยให้ทางศิริราชด้วย
อ๋อครับผมก็มีร่วมกับทางคามาดครับ
ค่ะ
ก็บริจาคหน้ากากอนามัย
อืม
สำหรับทางการแพทย์เลยนะเป็นเกรดที่ใช้ในโรงพยาบาลได้เลยครับไปทั้งหมดแสนชิ้น
อืม อืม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 จริงเรามองเรื่องอย่างนี้ว่ายังไงบ้างเพราะว่าพอมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็แบบเอออยากจะไปร่วมบริจาคอีกอาจจะช่วยเหลืออีกอะไรแบบเนี้ย
ด้วยกัน คือส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถ บอกต่อหรือกระจายต่อได้แล้วมันเป็นเรื่องที่ ควรจะส่งต่อข้อมูลต่อกันเยอะๆครับว่าตอนนี้มันมีอะไรถึงไหนแล้วตรงไหนเสี่ยงตรงไหนไม่เสี่ยงอะไรที่ทำแล้วจะไม่เสี่ยงอย่างเช่น
อืมอืม อืม อืม
การไปบริจาคหน้ากากอนามัยเนี่ยนอกจาก บุคลากรทางการแพทย์จะได้รับหน้ากากแล้วอะเราก็ยังได้ บอกต่อกับแฟนๆบอกต่อกับทุกๆคนที่แบบดูข่าวเราว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่ควรจะต้องกลับมา distancing กันอีกระยะหนึ่งอีกประมาณหนึ่งแล้วนะ
อืม
อืม
อืมอืม
แล้วในอนาคตมีวางแผนที่จะไปบริจาคอีกไหมคะหรือว่าจะรวม
ก็อาจจะต้องปรึกษากับทางผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อืม
อืม
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ทางคาหมายก็ชวนมีนมาร่วมงานด้วยกับโปรเจก
อืม
อืม
ต์แรกแต่ว่าเห็นเขาก็บอกว่าจะมีโปรเจกต์ต่อๆไปอยู่นะ
อืมอืมอืมอะอย่างพอมันสถานการณ์มันเริ่มกลับมาแบบเนี้ยเรื่อง
อืมอืม
ครับ
การรับงานอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูกันมากขึ้นไหมคะ
เครียดนะถามว่าเครียดไหมเครียดนะเพราะว่า
ใช่ไหมอืม
มันก็เริ่มคือก่อนหน้านี้ก็หายไปครึ่งปีได้
อืม
พอกลับมาเนี่ยก็ทุกคนก็ยังแบบกล้าๆกลัวๆทำไม่แน่ใจว่ามาตรการเป็นยังไงอะไรยังไงอันไหนได้อันไหนไม่ได้
อืม อืม
พอมันมาเริ่มฟันธงได้ว่าอันไหนอ่ะอันนี้ได้นะอันนี้ไม่ได้นะอ้าว
อืม
มีสิทธิ์เสี่ยงเป็นเวฟ 2อีกแล้วอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออ
อืม
ตอนนี้เขายังไม่บอกว่าไม่ใช่เวฟ2ใช่ไหมแต่ว่าโอเค
เออ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
มีสิทธิ์เสี่ยงเป็นเวฟ2อีกแล้วก็ กังวลกลัวเหมือนกันเพราะไม่งั้น
เออเออ
ปีนี้ที่ผ่านมาโอ้โหถือว่าแทบจะไม่ได้ทำอะไรกันเลยกำลังจะ
อืม
อืม
เริ่มกลับมาทำอะไรกันได้ก็อีกและอีกรอบซะแล้ว
เป็นแล้วอืม
แล้วก็การเดินทางอะไรต่างๆเงี้ยเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยอะเนาะก
อืมอืม็
ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วกันก็เลยหวังว่าทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับ
อืมหลายคนกลัวว่าปีใหม่นี้ก็จะไม่สนุกเหมือนปี
อืม
ใช่จริงๆมีจังหวัดหนึ่งแบบชวนมีนไปเขาน์ดาวน์ด้วยแต่ว่า
ก่อนๆอะไรอย่างงี้ อืม
ก็ตัดสินใจอยู่เหมือนกันด้วยแบบด้วยเรื่องอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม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 
อืมมีงานไหนที่แบบดีลไว้แล้วอาจจะต้องชะลอไว้บ้างหรือยังแบบเพราะมีแบบแจ้งอะไรอย่างเงี้ยบ้างหรือยังคะ
ตอนแรกมีตั้งแต่ช่วงแรกแล้วตอนนี้ก็ยังมีมาเรื่อยๆครับก็ยังต้องรอดูสถานการณ์กันอยู่อะไรเงี้ยอย่างที่บอกอย่างงานเขาดาวหรือว่างานช่วงสิ้นปีอะไรเงี้ยถ้าไปต่างจังหวัดก็อาจจะต้อง
อืม อืม
คิดดูอีกทีคิดดูเยอะๆหรือว่ารอดูสถานการณ์เยอะๆก่อนนะครับตอนนี้เพราะว่าอะไรมันก็เสี่ยงไปหมดเลยขนาดแฟนมิตผมตอนแรกก็ยังกลัวมากๆเลยนะ
อืม อืม เออเออ
คนนั้นมาเนี่ยประมาณ 28 พฤศจิกายนมั้งถ้าไม่ผิด
เออ
บวกลบไป 15-14 วันเอ้าชนงานพอดีเลยว่ะ
ทำงานพอดีเออ
<laughs> แต่ก็ยังดีที่แบบไม่ได้มีอะไรมากมายหรือว่าหนักหนา
เออ
อืม
ระดับแบบ super spreader อะไรขนาดนั้น
อืม
อืมค่ะ
อ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องกับข่าวที่มันเกิดขึ้น
ฮะ
อืม
กับน้องดีมอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนแบบเป็นกังวลใจ
โอ้ยครับผม ฮะกังวลเรื่องอะไรกันเลย
อืมแฟนคลับหลายคนมากังวลว่าแบบเอ๊ะเรายังไงจะแบบทิ้งคู่จิ้นเราหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยชี้แจงหน่อยฮะ
ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็คืออย่างที่เคยตอบไปแล้วว่าจริงๆแล้วส่วนตัวเราเองก็คือสนิทกันก็
อืม
อืม
สนิทกันมากขึ้นแหละก็อยู่กลุ่มแก๊งเดียวกันอยู่กับเพื่อนกันหลายๆคนนะจริงๆไม่ได้อยู่กันแค่ 2คนอะไรเงี้ยก็ไปไหนมาไหนด้วยกันหลายคนอยู่
อืมอืม อืมอืม
หรือว่าอาจจะแบบไปด้วยกัน2บ้าง3บ้าง4บ้าง5บ้างเป็น 10ก็เคยนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าจะแบบทิ้งงานทิ้งอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องทำงานตรงนี้อยู่หรือว่าทุกคนที่แบบร่วมงานกันอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วฮะ
อืม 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 อืมอืมจริงๆเรามีโอกาสได้เห็นข้อความหรือคอมเมนต์อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะตั้งแต่ข่าวออกไป
หลังให้สัมภาษณ์ไป
ส่วนตัวมินก็เห็นบ้าง
อืม
เรื่อยๆครับก็มองอยู่บ้างแต่ส่วนตัวผมคิดว่าจะไปหนักทาง ฝั่งนู้นมากกว่าฝั่งเพื่อนๆหรือว่าฝั่งเขามากกว่าครับที่
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
บางครั้งแบบโดนแบบข้อความค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ
อืม
อืม
เขาแบบอย่างเราอย่างเงี้ยเราพอรู้ว่าแบบมันจะมีอะไรประมาณไหนสำหรับเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยเราก็ยังพอ
อืม อืม
พอรู้ตัวพอเตรียมตัวได้แต่ถามว่ารับได้มันก็ไม่ค่อยได้หรอกกับอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ากับฝั่งของเพื่อนๆผมหรือว่าของคนอื่นอย่างเงี้ยที่เขาเห็นแล้วเขาก็แบบโอ๊ยมันถึงขั้นนี้อะไรกันอย่างนี้กันเลยเหรออะไรเงี้ยครับอืม
อืม อืม อืมอืมอืมมีแบบว่าแต่แสดงว่าก็ได้คุยกับเขาไหมมีให้กำลังใจเขาไหม
ใช่ก็ คือมันก็คุยกันอยู่เรื่อยๆอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเรามองเป็นเรื่องแบบคือตอนนี้ก็
อืม
take เป็นเรื่องแบบไม่ซีเรียสอะ take เป็นเรื่องตลกมากกว่าเรื่องแบบ
อืมอืม
คือถ้าเราไปเครียดกับคำแบบคำว่าคำด่าอะไรเงี้ยเราก็แล้วมันก็ยังไม่ได้เป็นจริงขนาดนั้นเลยมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะเราก็เลยแบบ
อืม
<laughs> ปล่อยไปก่อนดีกว่าฮะไม่ได้สนใจอะไร
คือหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดข่าวออกไปแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
ฮะ
คือเราสนิทกันอยู่แล้วทำให้มันสนิทมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกไหมคะพูดคุยกัน
มีโอกาสคุยกันมากขึ้นไหม
เอออันเนี้ยต้องผมต้องบอกเลยว่า <laughs> คือตอนแรกก็คือรู้จักกันประมาณนึงก็อาจไปไหนมาไหนกันบ้างนิดหน่อยฮะแต่ว่าพอแบบพอได้มีข่าวมีอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าจาก
อืม อืม
feedback จากอะไรต่างๆทำให้ต้องคุยกันมากขึ้นก็
อืมอืม
อืม
กลายเป็นว่าหลังๆมาก็รู้จักกันมากขึ้นครับสนิทกันมากขึ้นอืม
อ่า อ่าแสดงว่าถ้าไม่อยากให้แบบสนิทกันก็คือเลิกเนอะเลิกคอมเมน
อ๋อเลิก
<laughs> ได้ครับก็
ต์เลิกคอมเมนต์
แซวแล้ว
จริงๆคอมเมนต์มาก็เราก็ห้ามใครไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็
เออ
เออ
อยู่ในแบบอยู่ในขอบเขตที่ทุกคนรับได้แล้วกันเราเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ถึงขอบเขตของมันอยู่แล้วแหละว่าอะไรประมาณไหนยังไงนะฮะอืม
อืม อืมอืม
มีอย่างหลายคนอย่างหลายคอมเมนต์เขาบอกว่าเออแบบจะเลิกติดตามไปเลยอะไรอย่างนี้
อืม <laughs> คือ ไม่รู้สิเรารู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะเราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า ต้องทำยังไงหรือว่าต้อง
อืม
จะ take care เขาแบบไหนฮะเราก็พยายาม
อืม
take care มากที่สุดเท่าที่เราตัวเราจะทำได้เราก็ พยายามดูแลเขาทุกคนให้ดีที่สุดแต่ว่าถ้าเขาวันหนึ่งเขาแบบไม่ชื่นชอบเราในบางจุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะแบบรับเราไม่ได้เลยอ่ะเราก็คงต้อง ก็ <laughs> ก็ต้องแล้ว
มันก็ทำอะไรไม่ได้อืมอืม
ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเราก็พยายามทำให้ดีสุดเท่าที่เราจะทำได้แหละทั้งกับแบบกลุ่มเพื่อนเราตัวเราเองแล้วก็แฟนๆที่มีอยู่ด้วยอะครับผมอืม
อืม อืมอืม
ในตอนนี้กลุ่มทางฝั่งกลุ่มของเพื่อนเราเนี่ยค่ะเขาเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือทุกคนเข้าใจนะแล้วก็ทุกคนอ่ะด้วยความที่ทุกคนก็มีความแบบ
อ๋อ
ทีเล่นทีจริงอยู่ในนั้นอ่ะ
อืมอืม
อืม
บางทีผมก็ต้องแบบเอ้ยอย่าแบบอย่าไปแซวอย่าไปเล่นอะไรกันเยอะเดี๋ยวมันจะ
อ่าอ่า
จริงกลายเป็นเรื่องจริงเรื่องจังขึ้นมาอะไรเงี้ยเออก็แบบพยายามจะ
อืมอืม
take ให้มันเป็นเรื่องแบบ ชิลๆง่ายๆมากกว่า
อ่า
ก็มองข้ามไปไม่ได้ซีเรียสอย่างนี้เนาะ
เรื่องตลกตลกมากอืมอืมอืมครับผมใช่ครับ
อืมแสดงว่าตอนนี้ก็คือยืนยันหน่อยว่ายังไม่ใช่เป็นแฟนกันเนอะ
โอ้ยไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นตอนนี้ยังโสดอยู่ครับผม
เออเออ
อ
เอออ่ะ
<laughs> เออ
ืม
สบายใจ
ชัดเจนนะฮะ
อ่
อ๋อชัดเจนห
เออ
าโอเค
นึ่งโอเคจ้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
าขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้ว insert เดี๋ยวเนี่ยท่านขออวยพรปีใหม่หน่อย
ได้ครับ
ต้องคมชัดลึกไป
เอ้าผิดไมค์ผิดฝาไปหมด
เราจอบเดียวเราจอบเราจอบ
หลายจ็อบเหรอ
ได้จอบเหมือนโซเซเลยเฮ้ย
ทั้งโซลาโซเซ ทั้ง
เธอนี่เธอมาจอบจ้ะวันนี้ไม่มีโซเซ
แต่ทีมงานหน้าเดิมเลยนะ
ไม่
GBT
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อวานนี้ ลายนะ
เฮ้ยฝั่งนี้มีสื่อเลยสื่อ
ลายนะ เอาวันนี้เมื่อวาน
เอาเมื่อวานเล่นเล่นกันขำๆครับว่าจับฉลาก10คนมาเป็นสื่ออยากให้รู้ว่าสื่อทำงานยังไงครับ
อันนี้คือแก๊งสื่อนะ
ใช่ครับผม
ไม่ช่วยถามเลยอ่ะ
เหยี่ยวข่าวสาว นี่นี่นี่เฮ้ยอันนั้นสื่อจริง เหยี่ยวข่าวสาว
อ่ะทางด้านนี้ไม่ดุกดิกนะทางด้านนี้หล่อที่